ถ้าช่องยังไม่โตนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้นะ บีมจะขอมาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆที่บีมพยายามทำมาแล้วก็พิสูจน์มาด้วยตนเองด้วยนะคะบีมขอแบ่งเป็น2ทางนะคะ ทางหนึ่งคือทางของเรา อีกทางหนึ่งคือทางของเขาของคนอื่น ทางที่หนึ่งคือทางของเราเนี่ย เราต้องโพสต์บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ ข้อความ แล้วก็คลิปวิดีโอ แล้วก็มีอะไรอีก คลิปเรียว คลิปสั้นนะคะ แล้วก็หมั่นโพสต์บ่อยๆ โพสต์ทุกวันนะคะ ไม่จำกัดว่าจะโพสต์กี่คลิปกี่โพสต์กี่อะไรนะคะ แต่ขอให้โพสต์ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ อันเนี้ยจะเป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้ตัวเองนะคะ แล้วก็คนที่เขารำคาญเรา เขาก็จะออกไปจากชีวิตเราเอง <laughs> แต่คนที่เขาอยากอยู่อยากดูเราอยู่ เขาก็ยังจะอยู่กับเราไม่ว่าเราจะน่ารำคาญแค่ไหนนะคะ อันนี้คือในส่วนของเรา แล้วก็ในส่วนของเรายังมีอยู่นะคะ เวลาเราเห็นคลิปของเพื่อนนะคะ เราก็ไปกดไลค์กดถูกใจให้เขาหน่อย ไปคอมเมนต์เขาเงี้ย แล้วก็ดูคลิปเขาเนี่ยเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์กันนะคะ มีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน แล้วก็ถ้ามีคนมาคอมเมนต์คลิปของเราเงี้ย เราก็ต้องคอมเมนต์กลับเขาด้วยนะคะ อันนี้คือเรื่องเยี่ยมเลย เรื่องที่ดีเลย แล้วคนอื่นล่ะ คนอื่นล่ะจะทำยังไง ก็เหมือนกัน คนอื่นก็ต้องทำเหมือนที่เราทำนั่นแหละ เวลาไปดูคลิปเวลามีคลิปของเพื่อนนะอย่าเลื่อนผ่าน ให้ดูของเขา ให้คอมเมนต์ ให้กดไลค์อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีคนคอมเมนต์ของคุณ คุณก็คอมเมนต์ตอบกลับไป อะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นการเปิดค่าการมองเห็นนะคะ แล้วก็เพื่อนของเมื่อเพื่อนสมมติว่านี่คือบีมเนาะ แล้วอันนี้คือคนนี้ คนเนี้ยเข้ามาดูคลิปของบีม เข้าไปคอมเมนต์คลิปของบีม แล้วจากนั้นเพื่อนของคนเนี้ยอีก2 3 4 5 คนเนี่ย ก็จะไปเห็นว่าเพื่อนอะไปคอมเมนต์คลิปนี้ มันก็คลิปของเราก็อาจจะไปโผล่ที่หน้าฟีดของเพื่อนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะทำให้มีการดูมีการเข้าถึงเยอะขึ้นนะคะ ฝากไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวใครที่เข้ามาทักทายบิมนะคะ เดี๋ยวบิมจะหากบิมมีเวลานะ บิมต้องมีเวลาแหละ แต่ว่าเวลาไหนไม่รู้ บิมจะกลับไปดูของคุณเหมือนกัน จะกลับไปติดตามคุณเหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ